บ่ายของวันถัดมา ตืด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  เสียงโทรศัพท์มือถือของสกายดังขึ้น สกาย อืม ฮัลโหล ต้อม ฮัลโหล สกายเหรอ ตื่นยังเนี่ย สกาย อืม ว่าไงพี่ โทรมาทำไมแต่เช้าเนี่ย ต้อม เช้าหาอะไร นี่มันบ่ายโมงกว่าแล้วโว้ย สกาย อืม แล้วพี่มีอะไรว่ามา ต้อม วันจันทร์นี้ มึงว่างไหม พวกกูจะไปทำบุญที่วัดกัน มึงจะไปด้วยไหม สกาย วัด เหรอ ไปไปพี่ ดูไปด้วย แล้วเมื่อคืนเป็นไง สงสัยจะเต็มกราฟถึงตื่นบ่าย สกาย หนักเลยพี่ ภาพตัด นี่ยังไม่แน่ใจเลยว่าเมื่อคืนกลับมายังไง เออเออเบาได้เบาเว้ย เดี๋ยววันจันทร์พวกพี่ขับรถเขาไปรับ งั้นแค่นี้แหละ บาย สกายลุกขึ้นนั่ง ทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืน เธอจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่า ดื่มที่ร้านเยอะมาก เมาจนภาพตัดจำไม่ได้ว่ากลับมาที่ห้องได้ยังไง นั่งนึกอยู่นาน แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก เธอมองไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง เห็นสภาพข้าวของกระจัดกระจายเต็มพื้น สกายลุกขึ้น ถอนหายใจ เก็บสิ่งของต่างๆเข้าที่ แล้วก็หยิบผ้าเช็ดตัวเดินไปอาบน้ำ ประมาณหกโมงเย็น สกายเรียกรถจากแอปมารับเธอที่หน้าหอตามปกติ พอรถยนต์มาถึงหน้าหอ สกายเดินขึ้นรถ ปิดประตู แต่รถยนต์ไม่ยอมขับออกไป สกายสงสัยจึงเอ่ยถามพี่คนขับรถ พี่โชเฟอร์คะ ไม่ออกรถเหรอคะ อ้าว ก็เพื่อนของน้องยังไม่ขึ้นรถเลยนะครับ พี่คนขับรถหันมาอธิบาย เพื่อนไหนคะ หนูมาคนเดียวพี่ สกายรีบชี้แจง อ้าว แล้วเมื่อกี้นี้ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ววะ ก็เมื่อกี้ผมยังเห็นยืนอยู่ด้วยกันเลย คนขับรถเริ่มสับสน หันซ้าย หันขวา มองหาเป็นการใหญ่ รีบไปเถอะพี่ หนูรีบค่ะ แล้วรถจากแอปก็ขับออกไป ท่ามกลางความมึนงงของคนขับ เช้าวันจันทร์วันนัดหมายไปทำบุญกับสมาชิกวง ต้อมเป็นคนขับรถ สกายนั่งข้างคนขับ โจ ใหญ่ นั่งด้านหลัง รถยนต์ Honda Jazz สีขาว พาทุกคนมุ่งสู่จุดหมาย คือวัดแห่งหนึ่งย่านชานเมืองกรุงเทพ พอถึงวัด ทุกคนก็พากันไปซื้อดอกไม้ธูปเทียน เข้าโบสถ์กราบไหว้ขอพรกับองค์พระประธาน จากนั้นก็เข้าศาลาทำบุญ ถวายสังฆทาน กรวดน้ำ เสร็จเรียบร้อยก็เดินมาที่ศาลาริมน้ำเพื่อปล่อยปลา อ้าว สกาย ให้อาหารปลา ต้อมยื่นถุงขนมปังแถวส่งให้สกาย ที่กำลังนั่งเล่นอยู่ริมน้ำหลังจากเพิ่งปล่อยปลาเสร็จ ขอบคุณมากพี่ สกายเอาถุงขนมจากต้อม เอามาฉีกแล้วโยนให้ปลาในคลอง โห แอบมาให้อาหารปลาไม่ชวนกันเลย เสียงโจตะโกนเอะอะมาแต่ไกล โดยมีช้างเดินตามมาติดๆ เป็นไงบ้างวะ ทำบุญแล้วสบายใจขึ้นบ้างหรือยัง โจถามสกาย ขณะที่ตัวเองกำลังโยนขนมปังให้ปลาในคลอง อืม ก็ดี ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะ ที่ชวนสกายมาด้วยวันนี้ สกายหันมายกมือไหว้ทุกคน แม่ วันนี้โหมดเรียบร้อยเว้ย พวกเราทีมเดียวกันนะเว้ย ถ้ามีอะไรก็บอกได้จะได้ช่วยกัน ต้อมเอามือยีที่หัวสกายเบาๆ ถ้าหนูเล่าให้พวกพี่ฟัง แล้วพวกพี่จะคิดว่าหนูบ้าไหม สกายเงยหน้าขึ้นสบตากับทุกคน เล่ามาเลยน้อง ถ้าช่วยได้ พวกกูช่วยมึงแน่นอน ต้อมกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ดังนั้นสกายจึงเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับเธอ ตั้งแต่เริ่มย้ายมาอยู่ที่ห้องนี้ เพราะมันคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องดื่มหนักทุกคืน เพื่อจะได้เมาแล้วก็ไม่ต้องมารับรู้กับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในห้อง พอทุกคนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ต่างก็ทำท่าคิดหนัก พยายามคิดหาวิธีช่วยกันเต็มที่ เอางี้มะ กูว่านิมนต์พระไปรดน้ำมนต์ที่ห้องสักทีดีมะ เผื่อจะดีขึ้น ใหญ่ออกความคิดเห็นเป็นคนแรก แต่ประเด็นคือเจ้าของหอเขาเป็นมุสลิมนะพี่ ถ้าเรานิมนต์พระสงฆ์เข้าไป มันจะดูแปลกๆไหม ที่สำคัญเขาจะให้เข้าไปไหม สกายหันมาตอบกลับพลางถอนหายใจ หรือเราแวะเช่าพระพุทธรูปที่วัด เข้าไปบูชาในห้องดีไหม เผื่อท่านช่วยได้ ต้อมลองเสนอไอเดียช่วยอีกคน ที่ห้องหนูก็มีอยู่บนหิ้งตั้งสามองค์แล้วนะพี่ สกายคิ้วย่นหันไปตอบ หรือเอางี้ เมื่อกี้ตอนที่กูแวะไปฉี่ กูเห็นมีซุ้มให้เช่าวัตถุมงคลตรงแถวโน้น ลองไปดูไหม โจออกความคิดเห็น พร้อมชี้นิ้วไปยังแถวที่ตั้งซุ้ม